ที่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักไม่ยอมยามยา ออกทะเลจะหาปลามา แม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม
ถ่ายทำวิดีโอมิวสิกนะครับ
อย่าตัวละแน่เหรอ พี่สักนิด ที่มอบชีวิตอุทิศให้สาวมหาชัย แบกความรักข้ามทะเลมาให้ ฝ่าลมและคลื่นเท่าไร รักจึงได้ว่ายน้ำข้ามมา ท่าฉลอมกับมหาชัย จะคิดทำไมว่าไกล เพื่อความรักไว้ดีกว่า บอกเพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจรัก
ไม่ไปแล้ว
ซ่อนตัวตามประสา จะหนีคน ห่างไกล เรือออกแล้วครับ เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ผมสู้ลุงพองไม่ได้ ยังทะเลพอทะเลดูได้ แต่ความรักเกินควรใคร ลึกเท่าไรไม่รู้ยังถึง เย้
นี่เป็นชุดใหม่นะครับที่จะ
ปรบมือให้เสือต้อยหน่อยครับ